ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดตู้คอนเทนเนอร์เก็บวัตถุมงคลนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบตรวจนับเตรียมเปิดให้ประชาชนเช่าบูชานำรายได้สร้างศาลหลักเมืองชลบุรีค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดตู้คอนเทนเนอร์เก็บวัตถุมงคลพระพุทธสิหิงค์พระปิดตาห้าเสือเมืองชลบุรีรุ่นสร้างหลักเมืองเทพเจ้าแห่งอาณาจักรทะเลตะวันออกโดยมีพระครูปลัดอังกูลโชตโกเจ้าอาวาสวัดเขาบางพระเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เปิดเผยนะคะว่าสำหรับการเปิดตู้คอนเทนเนอร์ที่เก็บรักษาวัตถุมงคลในครั้งนี้เพื่อนำมานับจำนวนตรวจสอบความเรียบร้อยสมบูรณ์ของวัตถุมงคล ซึ่งวัตถุมงคลเหล่านี้นะคะเป็นรุ่นสร้างศาลหลักเมืองชลบุรีซึ่งทางจังหวัดชลบุรีและมูลนิธิศาลหลักเมืองชลบุรีกำลังเดินหน้าขับเคลื่อนการสร้างหลักเมืองชลบุรีให้มีความคืบหน้าและให้เสร็จโดยเร็ว โดยจากการเปิดตู้คอนเทนเนอร์นะคะพบวัตถุมงคลค่ะพระพุทธสิหิงค์พระบูชาขนาดห้านิ้วและเจ็ดนิ้วรวมถึงพระปิดตาห้าเสือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพระพุทธเป็นเหรียญพระพุทธสิหิงค์นะคะซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นมีบางส่วนค่ะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็มีบางส่วนที่ได้รับความเสียหายทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อทำการนับจำนวนตรวจความเรียบร้อยและถ้าหากองค์ใดที่เสียหายสามารถซ่อมแซมได้ก็จะนำไปบูรณะซ่อมแซมและเตรียมนำไปปลุกเสกอีกครั้งโดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเป็นประธานในการปลุกเสกและจะเปิดให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชาค่ะเพื่อที่จะนำเงินรายได้มาสร้างศาลหลักเมืองชลบุรีต่อไปค่ะ